สวัสดีช่วงสายๆกลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้ก็มาตามผึ้งเช่นเคยนะครับ พอดีเลาะมาแล้ว พรานต้นแกมาปลูกอ้อยอยู่นี่นะครับนู่นนะครับ แกบอกว่ามีตัวผึ้งนะครับ ก็เลยบอกให้มานะครับ ก็เลยมาดูนะครับ มีตัวนะครับนี่นะครับ ดูจากตรงนู้นแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ลงเครือตดหมาครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมาตามผึ้งวัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันใกล้หมู่บ้านนะครับ โรงเรียนก็อยู่นู่นนะครับ เขาเรียกบ้านอะไรที่นี่โอ้บ้านวังยาวนะครับ ก็ รอดูสักหน่อยนะครับ เผื่อจะฟุกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเจอไหมนะครับ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปครับ จากตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับ นั่งดูอยู่ เหมือนมันแวบต่ำๆไปต้นมะขามต้นนี้ครับ ไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูพร้อมกันนะครับ เหมือนผึ้งมันเดินมันบินมานี่เลยนะครับ มันจะเป็นไปได้เลยครับ นู่นครับ ลานต้นครับ เตรียมอ้อยปลูกอยู่บนนู้นนะครับ โอ้ใช่จริงๆครับ <laughs> อยู่บนต้นมะขามนี่ครับผึ้งนะครับโอ้รังพอได้เลยนะครับ โอ้ฟุกครับพี่น้องครับ ว้าว ฟุกจริงๆครับวันนี้ครับโอ้เป็นไปได้ครับบนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ <laughs> โคตรฟลุกเลยครับไม่ได้เตรียมเลยนะครับจริงๆเลยนะครับ พรานต้นเรียกผมมาอยู่นู่นนะครับมันมีเครือต้นไม้อยู่นู่นนะครับ มันก็บินมานี่ครับผมก็ตามมาดูเลยนี่ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปจัดกันเลยครับพี่น้องครับเป็นไปได้ครับผึ้งครับ โคตรฟลุกเลยครับวันนี้ครับ ไม่รู้มาแอบอยู่นี่ตั้งแต่นานเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกางเกงเป้าแตก <laughs> แตกไปหลายตัวแล้วด้วย เสียดายพานต้นมาขึ้นด้วยไม่ได้นะครับ แกต้องปลูกอ้อยนะ เฮ้ย เอ้ย นั่นนะครับรังไม่ใหญ่หรอกนะครับ นั่นครับหวังว่าจะเห็นนะครับ โอ้ นั่นครับ มาแอบอยู่แบบนี้เองนะครับ <laughs> ฟุกสุดๆเลยครับวันนี้นะครับ จัดไปครับพี่น้องครับ โอเค ขอถ่ายรูป ผมว่าจะไม่แตกนะครับ จัดเลยครับ อ่ะเพิ่งโดนควันแล้วนะครับ สักครู่นะครับ หาจุด ที่เหมาะสมก่อนนะครับ โห แอบมาอยู่นานแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับแดงแล้วครับแก่แล้วนะครับโอ้ อยู่รอดมาได้ครับ อยู่ในจุดที่ ผู้คนคาดไม่ถึงครับ รังไม่ใหญ่นะครับถอดตรงกลางเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรไหมนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่นะครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวมันตัดกันเลยนะครับผม หวังว่ากล้องมือถือจะโอเคนะครับ ฮู้ยลุก เหมือนมันไล่ผึ้งนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นี่นะครับ ก็คงพอจะได้ตัวอ่อนตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ฟุกแต่ไม่แจ่มครับ โอ้โหมีตัวนี่กินรังด้วยนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วนะครับ ไม่ได้เอาหน้ากากมาด้วยนะครับผมลืมหน้ากากนะครับ ดีกว่าไม่เจอครับได้ตัวอ่อนสัก หน่อยนึงนะครับ โอเคนี้เลยนะครับผึ้งช่วงนี้นะครับจัดไปครับพี่น้องครับตัดนะครับ โอเคตัดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำผึ้งนะครับ เกสรอะไรก็ไม่มี ขอหัวน้ำ ไปทำขี้ผึ้งแล้วกันนะครับ มีเอามาใส่รังไว้นิดนึงนี่นะครับพี่น้องครับ องศากล้องเป็นไง นี่นะครับ ขอก้อนไปทำขี้ผึ้งแล้วกัน ตัวอ่อน ข้างหลังก็น่าจะได้ ตรงนี้ ขอไปแผ่น นี้ก็แล้วกันนะครับ นู่นตรงนี้อ่อนอยู่นะเนี่ย ได้แค่นี้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ นี่ครับก็ พอตอดเฮ้ย <laughs> พอถอดตัวได้นะครับผมไม่ได้เอาหมดนะครับ นี้มันคงจะแก่กินไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่นี้เลยนะครับ ตัวอ่อน ไปครับคลิปนี้อาจจะ ได้ดูแค่นี้นะครับถ้าเกิดไปแล้วไม่เจออีกนะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ ขี่รถมาถนนเส้นนี้นะครับพี่น้องครับ เหมือนจะฟุกครับ นี่ครับ มีตัวบินเข้าบินออกอยู่ตรงนี้ครับ นั่นนะครับ พี่น้อง หวังว่าจะเห็นนะครับในกล้องนะครับ นี่ครับ ผึ้งอยู่ในนี้ครับชัวร์ครับ ป้าบๆเลยครับฟุกอีกแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับพี่น้องครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เข้าไปเลยนะครับ เข้ามาแล้วเป็นคลองน้ำนะครับ ลึกเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ดูว่าผมจะไปได้ไหมนะครับ อย่ามีหมามุ้ยนะ ดูก่อนนะครับ ตัวผึ้งมันบินเข้าบินออกอยู่ข้างหน้านี่ครับ ผมยังไม่เห็นรังนะครับ เดี๋ยวหาทางเข้าขึ้นไปข้างบนนี่ดีกว่านะครับ สักครู่ครับพี่น้องครับ ลุยขึ้นมาได้แล้วนะครับ ลุยป่ามาเลยนะครับ ไม่ใช่ไปโดนรังผึ้งแตกมานะ ยังไม่เห็นรังนะครับ แต่ผึ้งบินเข้าบินออก เห็นไหมครับ นี่ครับผึ้ง ผมว่าจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสายเลยนะครับ ทิ่มขึ้นทิ่มลงตรงนี้นะครับ กลางจอนะครับ นี่ครับ อู้ เจอแล้วครับ ฟลุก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  โอ้ผม หาทางสักครู่ครับพี่น้องครับ อืม ต้นกระถินนะครับ รังใหญ่ครับอยู่ในนั้นครับ อ๋อ เดี๋ยว นั่นครับ ว้าว <laughs> เดี๋ยวร่วง มันเริ่มเลยนะครับ อืมแก่ซะมั่งมีหัวน้ำหรือเปล่า ต้องไปลุ้นเอานะครับนี่ครับ ฟุกสุดๆเลยครับวันนี้ครับ แจ่มครับแบบนี้ครับโอ้อยู่ข้างทางเลยนะครับ ไม่มีใครเห็นครับเพราะว่า มันหลบสายตานะครับแบบนั้นนะครับ นี่ทางอยู่ตรงนี้ โอ้โคตรฟุกครับ ขี่รถผ่านมาแล้วเจอตัวบินนะครับ แหม่ แบบนี้สิแจ่ม เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ได้รังใหญ่ฟุกอีกแล้วครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจัดกันเลยครับพี่น้องครับ ทำครบมาแล้วนะครับ เล็กๆเดี๋ยวไปจัดกันเลยนะครับอาจจะต้องใช้ความรวดเร็วนะครับมันอยู่ข้างทางนะครับ ฟุกสุดๆครับรังนี้ครับ ไม่มีอะไรจะฟุกขนาดนี้อีกแล้วครับ นู่นครับ มันเริ่มเลยนะครับ น่าจะแก่นะครับ ติดอะไร โอ้ นี่ครับฟุกต่ำๆเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูป สักหน่อยนะครับ ใหญ่ครับ ต่ำๆเลยแจ่ม เยี่ยมนะครับ เดี๋ยวไปจัดเลยพี่น้องครับตั้งกล้องมือถือไว้นี่นะครับ หวังว่าภาพจะโอเคนะครับ ไม่ได้เอาหน้ากากมานะครับ โอ้มาไล่ผึ้งวันนี้ โอ้โห อาจจะเป็นการมาไล่ผึ้งเลยพี่น้องครับ ใหญ่มากครับนี่นะครับ โอ้ เหมือนจะไม่มีอะไรสักหน่อยเลยนะครับ โอ้ น่าเสียดายครับเจอช้าไปนะครับไม่ค่อยได้มาโซนนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ต้องใส่หัวแป๊บ <laughs> โอ้มาไล่ผึ้งจริงครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ผมต้องก้มนะเดี๋ยวเข้าหน้านี่ มาไล่ผึ้งครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตัด ให้ย้ายไปทำรังที่อื่นนะครับ โอ้ น่าเสียดายครับพี่น้องครับ ดูครับดูขนาดนะครับ ใหญ่มากเดี๋ยวตั้งกล้องมือถือให้มันเห็น นี่เลยครับ โอ้โห มันล่มครับ ใหญ่จริงๆครับ แต่ร้าง <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับคลิปนี้ มาไล่ผึ้งนะครับน่าเสียดายนะครับถ้ามาเร็วกว่านี้อาจจะ ได้ตัวอ่อนแบบเต็มๆเลยนะครับพี่น้องครับใหญ่มากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ